นี่นักปฏิบัติธรรมนะ มันรู้อย่างนี้แหละ ให้รักษาศีลไปนะ ได้แน่นอนแหละ ไม่ต้องกังวลว่าจะนิพพานไม่ได้ได้แน่นอนขอให้สะอาดบริสุทธิ์ ถึงแน่นอนแหละนะ ถึงพรหมโลกเราอยู่ชั้นยุทธาวาสนี่ นี่ไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์แน่นอนเพราะรู้แล้วเนี่ยว่ามันทุกข์มันลำบากจะกลับมาทำไม
เจ้าค่ะ ตอนนี้ก็เบื่อหน่ายร่างกายหมดแล้วเจ้าค่ะ
อ่า นั่นแหละเขาเรามารู้มันทุกข์มันลำบากทนได้ยาก แต่อินทรีย์ยังไม่แก่กล้า อ่าถ้าอินทรีย์แก่กล้าแล้วก็ ดับขันธ์มาแล้วก็นิพพานไปเลยนั่นไม่เข้าพรหมโลกนะนิพพานเลยนะ นี่เขามาถอดถอนกิเลสได้หมด ถ้าถอนกิเลสหมดแล้วร่างกายแตกดับแล้วก็นิพพานไปเลยนะ เพราะมันปล่อยวางได้แล้ว มันไม่เอาแล้วนะอะไรก็ไม่เอาแล้วนะ นี่เขาเลยจิตมันถอดถอนกิเลสมันเบื่อหน่ายกิเลส เบื่อหน่ายมันก็ทั้งร่างกายตนเองนู่นน่ะ ทุกทรมานเจ็บปวดทุกทรมานทยาก ต้องกินข้าวกินน้ำต้องอาบน้ำอาบท่า ชำระร่างกายมันทุกวันทุกวันเบื่อหน่ายมันก็จะอยู่ไปเพื่ออะไรล่ะนั่น นี่มันถอดถอนกิเลสในเมื่อตายปั๊บนึงก็ ร่างกายแตกดับปั๊บจิตดวงก็ถอนออกจากสังขารเข้านิพพานไปเลยนั่น ไม่ต้องไปตกค้างที่พรหมโลกเพราะนี่เขาเรียกอินทรีย์มันแก่กล้านี่เป็นอย่างนั้นนะ นี่แหละ ถึงบอกถ้า ชี้ทางให้ถูกมันก็โดนถูกนะคนนะ ถ้าชี้ทางไม่ถูกก็เป็นบ้าไปอีกแหละนะ นั่นพระเจ้าถึงบอกว่าถ้าไม่รู้จริงจริงอย่าไปสอนชาวบ้านชาวเมือง เพราะตัวเองก็ไม่รู้สอนไม่ได้ เขาจะเดินทางผิด นั่นแหละ หลวงพ่อถึงบอกว่าถ้าหลวงพ่อไม่รู้ตอบให้ไม่ได้ถ้าหลวงพ่อรู้ตอบเลย นะ รู้ก็ตอบถ้าไม่รู้ก็ตอบไม่ได้อันนี้ก็บอกได้เลยแหละนะ นะในถ้าจิตมันหมดกิเลสมันก็มันก็นิพพานเลยนั่นแหละนะเห็นไหมล่ะ นะพอเราปล่อยวางได้แล้วแม้ร่างกายเราก็ปล่อยทิ้งโยนไปทิ้งแล้วนี่นะ มันทรมานไหมอยู่ก็ ลำบากมันจะกินจะนอนจะขับจะถ่ายเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นทุกข์นี่เห็นไหมล่ะ ไม่ได้กินก็เป็นทุกข์ไม่ได้นอนก็เป็นทุกข์เจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นทุกข์แล้วเราจะไปอยู่ไปเพื่ออะไรล่ะ ถ้าไม่เบื่อหน่ายมันนั่นนี่มันเห็นโทษเห็นภัยในร่างกายสังขารไม่เที่ยง มันเป็นอนิจจัง อ่าเห็นไหม มันก็ถอดถอนตัวนี้ออกทันทีเนี่ยกิเลสมันก็สว่างสวัยทั่วไปเลยนั่น จิตดวงนี้มันสว่างสวัยนั่น นั่นเห็นไหม นี่แหละคำว่านักปฏิบัตินะ มันไปได้นะ น่าสบายใจเลยนะ โยมนะอ่านั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่รักไม่รักสังขารเจ้าค่ะตายเมื่อไหร่ก็
เออ
สบายเมื่อนั้น
นั่นแหละเขาเรียกเราปล่อยวางสังขารเราได้นะ
เจ้าค่ะ
เราไม่อะไรใยดีมันไม่อะไรอาวรมัน
ตายเมื่อไหร่ก็พ้นทุกข์เมื่อนั้น
เออนั่นแหละทีนี้ให้รักษาใจตัวเองไว้ให้ดีนะ
เจ้าค่ะ
ให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศลของเรานะ ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมของเราที่เราปฏิบัติออกมาเนี่ยบุญคุณที่เราทำมามาเนี่ยตั้งมั่นอยู่ในบุญนี่คิดถึงบุญเราในตรงนี้แหละ
ไม่อยากได้แล้วไม่อยากเกิดอีกแล้วเจ้าค่ะ
อ่านะให้มันเบื่อหน่ายอย่างนี้แหละ เนี่ยเมื่อมันเบื่อหน่ายเมื่อคลายความความหนัดถอดถอนจิตทั้งหมดได้เลยเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะมันก็ถอดถอนหมดเลยนะมันก็ใจมันเบื่อหน่ายนะ มันเบื่อหน่ายทุกอย่างที่มันมีในตัวตนเรานี่แหละ มันเบื่อหน่ายทั้งขานเบื่อหน่ายจะต้องมาเกิดมาเจ็บมาแก่มาตายจะต้องมาดิ้นรนทำมาหากิน ทางมีให้ไปทำไมเราไม่ไป เนี่ยมันมองเห็นตัวนี้มันเริ่มมองเห็นโทษภัย
เบื่อหน่ายไปคุยกับข้างๆบ้านก็ไม่อยากคุยแล้วเจ้าค่ะไม่อยากคุยเขาคนละภาษา
อ่า อ่า อืมนั่นแหละเราก็รักษาใจเราเฉยๆนั่งดู ความคิดดูใจเราอยู่คนเดียวอย่างนั้นนะเหมือนคนบ้านั่นแหละ
เจ้าค่ะเหมือนเขาเขาก็คุย
เขาว่าเราบ้านั่นแหละ
คุยในทางโลกเราไม่อยากคุยกับเขาแล้ว
อ่าใช่
เราอยากคุยแต่ทางธรรม
อ่าเพราะทางโลกเรามันเบื่อหน่ายมาพอแล้วเนี่ย
เจ้าค่ะ
เราอยากฟังธรรมอยากฟังเทศน์อยากปรึกษาครูบาอาจารย์ ชี้ทางให้เราอยากสนทนาธรรมะนี่คนได้ความรู้ได้ปัญญาจิตยิ่งสงบดิ่งลงไปสมาธิยิ่งมีญาณมากเกิดขึ้นนะ นะจิตยิ่งยิ่งดิ่งลงสมาธิเลยนะเข้าสู่สมาธิ
คุยกับหลวงพ่อนี่ก็รู้แจ้งหมดแล้วเจ้าค่ะ
อ่า
กลับไปได้ปฏิบัติรู้ธรรมเจ้าค่ะ
อ่านะปฏิบัติเอา
ทุกอย่างอยู่ที่ใจเราเจ้าค่ะ
อ่าอยู่ที่ใจทางนั้นเลยนะ
เจ้าค่ะ
นั่นอะไรมากระทบให้มันรู้อย่างเดียวนะอย่าตรงใจไปตามมัน อย่าตรงใจไปตามที่มันรู้มันเห็นอีกไอ้ที่มันรู้มันเห็นก็อย่าตรงใจไปตามมัน ท่านเรียกว่ารู้ก็ปล่อยวางเห็นก็ปล่อยวาง
มาวันนี้ก็อธิษฐานบุญบารมีมาให้เจอหลวงพ่อเจ้าค่ะ
อืมเนาะ
เจ้าค่ะ
พอดีก็
โชคดีจริงๆเลยครับมาจากไหนนะครับ
พอดีหลานชายก็ไปรับมานะ
ก็บุญบารมีมาก็ขอให้ให้ให้ได้มาเจอหลวงพ่อเจ้าค่ะ
นะเออนะ
หลานชายพามา
อ่า เนาะก็เลยได้เจอกันจริงๆเนาะ อ่านะดีแล้วแหละนะ
น้องของพ่อ
อืมเนาะเนาะ <coughs> ดีแล้วแหละดีแล้วนะเอาไปปฏิบัติเอานะ นี่ทำไป
ตอนนี้ก็ปลูกสำนักปฏิบัติธรรมอยู่คนเดียวเจ้าค่ะ
เออนั่นแหละ
เป็นแม่พราหมณ์เจ้าค่ะ
ใช่อยู่คนเดียวเนี่ยแหละสอนใจเราเองนี่แหละ
เจ้าค่ะ
เราจะไปสอนคนอื่นเขาสอนอื่นมันยุ่งยาก
อยู่วิเวกคนเดียว
อ่าสอนใจเราฝึกใจเราเนี่ย
เจ้าค่ะ
ปฏิบัติใจเราเนี่ยเป็น ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมนะ นี่แหละก็เราสอนตนดีก็สอนคนอื่นฝึกตนดีแล้วก็ฝึกผู้อื่น ปฏิบัติตนดีแล้วก็ปฏิบัติผู้อื่นได้ชื่อว่าทำตามพระตถาคตเลยนะ
เจ้าค่ะ
นั่นแหละต้องสอนตัวเองให้ดีก่อนจะสอนคนอื่น นะพอเราสอนตัวเราไม่ได้สอนอื่นก็ไม่ได้ แต่ฝึกตนเองก็ไม่ได้ไปฝึกคนอื่นก็ไม่ได้อีก
ต้องดูตัวเองก่อน
อ่านี่ให้ฝึกตนเองให้ดีก่อน
ฝึกตนเองสอนตนเองให้ดีก่อน
อ่านี่แหละทำตามพระพุทธเจ้าเลยเนี่ย ได้เชื่อทำตามพระตถาคตเลยเนาะนี่เขาเรียกเราเกิดมาสร้างบุญสร้างกุศลเกิดมาเพื่อละกิเลส
เจ้าค่ะ
ไม่ได้เกิดมาหาอยู่หากินนั่นนี่นะ เราเกิดมาสร้างบุญกุศลสร้างบารมีให้เรามาเต็ม จะนิพพาน นะ นี่แหละ นี่นะทุกคนในนั่งอย่างนี้นะให้ปฏิบัติเอา ให้ได้มันโยมนี่นะ เราแสดงเดินถูกทางแล้วนะแต่ยังไปไม่ถึงไหนเนาะ ยังขาดผู้ชี้ทางให้นั่นแหละ
คือต้องเพียรไปอีกเรื่อยๆ
อ่าเพียรไปเรื่อย แล้วให้มีสติรู้นะ
ค่ะ
เกิดอะไรก็ช่างมัน รู้อะไรช่างมันเห็นอะไรช่างมันอย่าไปส่งใจไปตามมัน ให้รู้เฉยๆแล้ว
ทุกวันนี้ก็
อืม
รู้รู้
อืมนั่น
รู้ร่างกายหมดแล้วเจ้าค่ะ
อ่านั่นแหละให้มันรู้อย่างเดียว
อย่างรู้หมดทุกอย่าง
อ่านั่นแหละ นั่นแหละที่ให้มาดูความคิดตัวเองมาดูใจเรา กิเลสตัวไหนในหัวใจเรา มันมีกิเลสตัวไหนดูมันทีนี่ ใจมันยังค้างคาอะไรอยู่ มันผูกพันอะไรอยู่มันชอบใจอะไรอยู่มันไม่ชอบใจอะไรอยู่ นี่ละให้ได้นะถ้าละไม่ได้ก็ต้องไปติดตกค้างอยู่พรหมโลกอีกแล้วนี่เขาเรียกรักษาใจให้เราให้ดีให้ตั้งมั่นอยู่ดีๆนะให้ตั้งมั่นในบุญในกุศลในคุณงามความดีของตนเอง อืม
ตั้งมั่นหลุดพ้นไม่ขอมาเกิดอีกเจ้าค่ะ
อ่านั่นแหละ อืมถ้าเราไม่อยากมาเกิดแล้วก็ละกิเลสให้ได้หมดเลย อ่ากิเลสตัวไหนในหัวใจมันมันมันรู้เองด้วยนะนะรู้ใจเลยเนี่ยรู้ตัวเราดีนะกิเลสตัวไหนเรารู้ดีนะ มันมีในหัวใจเราเนี่ยนะ มันอยู่ในหัวใจนู่นนะกิเลสเนี่ยนะ มันไม่อยู่ในร่างกายนะมันอยู่ในใจเราหน่นมันพาเราคิดนู่นคิดนี่ทำนู่นนี่กิเลสในใจเนี่ย ถึงบอกให้มีสติรู้ทันความคิด สติเรารู้ทันความคิดเรานั่นแหละเมื่อสติรู้ทันความคิดทุกอย่างก็ดับความคิดได้นั่น เมื่อดับความคิดได้ก็กิเลสก็เกิดขึ้นไม่ได้กิเลสความคิดนั่นมันก็ปรุงแต่งไม่ได้ละทีนี้ มันจะปรุงแต่งนู่นปรุงแต่งนี่ไม่ได้เพราะความคิดมันถูกเราทำลายได้ นั่นเขาเรียกว่า ดับกิเลสความคิด คือดับตัวอวิชชา
เวลา
นั่นตัวอวิชชาคือตัวไม่รู้
เวลาที่เหลือต่อต่อไปนี่ก็จะพยายาม
อืม
ความสามารถความเพียรตั้งมั่นเจ้าค่ะ
อ่านั่นแหละ นั่นเขาเรียกว่าให้มีสติรู้นะ
เจ้าค่ะ
ทำอะไรรู้ตัวตลอดทุกอิริยาบถนั่นแหละนี่ก็สติไม่ขาดนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
เนี่ยตอนมันจะสังหารกิเลสได้ก็สตินี่แหละ
ต้องพยายามให้ถึงที่สุด
อ่าน่ะทำอะไรมีรู้ตัวทุกอย่างนั่นเขาเรียกว่าถ้าเราจะนั่งคุกคีคุยกับชาวบ้านชาวมันเสียเวลาเรามาสู้กับกิเลส เอาเวลามานั่งกำจัดกิเลสหัวใจให้ดีกว่า นั่งเหมือนคนบ้าเนี่ยแหละ เขาไม่รู้เราแต่เราสู้กิเลสเขาก็ว่าเราบ้าเนี่ยแหละไม่พูดไม่จากับใครละ นั่งนั่งนอนนอนเดินเดินอยู่นั่นแหละเนี่ยไม่เขาเรา อุบายถ้ามานั่งนานปวดเมื่อยตามแข้งขาก็เดินให้มันเขาเรียกผ่อนคลายกำลัง ออกกำลังกายให้ร่างกาย ถ้ามานั่งนานมันปวดเมื่อยเหน็บชามันกิน นี่เขาเรียกเปลี่ยนอิริยาบถให้มัน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นั่ง เหมือนร่างกายว่างเปล่าไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
อืม
เจ็บปวดอะไรไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
อ่า
ไม่ปวดอะไรเลย
อ๋อนั่นเขาละ
เหมือนเหมือนร่างเราไม่มีแล้วโล่งว่างหมดเจ้าค่ะ
อืม อ่านั่นเขาเรียกว่าจิตเข้าสู่สมาธิ อ่าอยู่ในอารมณ์เดียว มันปล่อยวางขันธ์ห้าได้นะมันไม่หลงไหลขันธ์ห้ามันไม่มีทุกข์ไม่มีเวทนา นั่น
มาแล้ว
นั่นนะที่แหละ นี่เขาเรียกว่าทีนี้ให้มีสติรู้ สติจะขาดนะ
เจ้าค่ะพอนั่งเดี๋ยวนี้มาจับอยู่ตรงนี้ที่เดียวแล้วเจ้าค่ะ
อ่า อ่า
จับอยู่บนศีรษะนี่ดิ่งอยู่ที่เดียว
อืม นั่นแหละก็ให้มันให้มันรู้อย่างนั้นแหละนะ
ค่ะ
อ่าช่างมันอย่ามองดูอยู่ที่บนศีรษะเราให้มันรู้ตรงนั้น
จ้ารู้
เราให้อยู่กับผู้รู้แหละที่นี่
เจ้าค่ะ
ไม่ส่งใจนอกท่านให้อยู่กับผู้รู้อย่างเดียว
ใจใจไม่ไปไหนแล้วเจ้าค่ะตอน
อ่า อ่านั่นแหละที่มีสติรู้อย่างนั้นแหละ กำกับใจตัวเองไว้อย่าให้ส่งไปนอกได้
เจ้าค่ะ
นั่นจิตเป็นสมถะสมถกรรมฐานต่อไปจะก้าวขึ้นสู่วิปัสสนาญาณนะ นี่คำว่าวิปัสสนาญาณนี่ญาณรู้ญาณเห็นเนี่ยมันจะสว่างสวัยทั่วไปโลกธาตุเลยนะไม่ใช่สว่างเล่นๆเหมือนหลวงพ่อที่บอกเนี่ย นั่งมองอะไรอยู่ข้างในในห้องก็มองเห็นหมด นะเป็นต้นบาทพระหรือว่าเครื่องใช้ของสอยในห้องเรานั่งนี่แต่แต่มันมองไปเห็นหมดนะเขาเราจิตมันสว่าง
ตอนนั่งเมื่อเมื่อสัก สี่ห้าปีที่แล้วนั่งเหมือนเรานั่งรถเมล์เจ้าค่ะดิวดิวดิวแต่ตอนนี้ไม่ดิวแล้วรู้ว่ารู้ว่าเต็มแล้วหรือยังไง
อืม ยังยังยัง ยังไม่เต็มหรอก
ทำไมไม่วิบวิบวิบเหมือนเมื่อก่อน
<coughs> อ่าเมื่อก่อนเขาเลยจิตมันมันไปตามกระแสที่มัน
อ๋อ
คิดมันสัญญาความจำหมายของเก่าอะไร
ตอนนั้นตอนนี้เหมือนแจ้เหมือนลูกโป่งที่ยังไม่ได้ปล่อยแจ้อยู่กับที่แล้วเอ๊ะทำไม
อืม อืม นั่นแหละเขาเรียกปัญญายังไม่เกิดอันนี้เขาเรียกฝึกสติมากๆมันจะมีสมาธิจะมีปัญญาเกิดของมันเองนะนี่ฝึกสติมากๆนั่นแหละถ้ามีสติมากสมาธิก็เกิดขึ้นปัญญาเกิดขึ้นมันรู้ของมันเองทีนี้ มันจะสว่างสว่างไปของมันเอง
เจ้าค่ะ
นี่เราต้องนี่ต้องทำตัวนี้ให้ได้